วันนี้จะมาอยู่กันเป็นปีนะครับ
อ่ะโอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตีสี่ยี่สิบนาทีนะ เรามาถึงที่แพไตหนุ่ยแล้วนะครับ อ่า
ได้ปลาเยอะกว่า
แพนี้ไม่รู้ว่ามีชื่อหรือเปล่านะ เดี๋ยวสว่างสว่างแล้วค่อยว่ากัน ก็เดี๋ยวจะจัดระเบียบเรื่องสถานที่ก่อนนะครับ เก็บของเก็บอะไรเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะเริ่มประกอบเบ็ด นะครับ เดี๋ยวลองตกปลาดู บรรยากาศดีมากนะตอนตีสี่นะครับ พระจันทร์สวย อ๋อ หนาวอ่ะ หนาวมากด้วยนะครับผม โอเคครับ ตามชม โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับทริปนี้นะฮะเหยื่อที่เราจะใช้กันนะครับ ก็วิธีผสมง่ายมากนี่ดูเลย เราจะใช้ลำประมาณห้าโลนะครับ ประมาณห้ากิโล จริงๆเนี่ยในนี้ในถุงนี้มีประมาณหก หกโลกว่านะนะครับ เพราะว่า มันเหลือเศษนะครับผมก็เลยใส่มาหกโลได้ครับหกโลหกโลเจ็ดโลได้หมดนะครับ แล้วก็ เราจะใส่สูตรสองรสดีนะครับหนึ่งถุง นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากให้กลิ่นมันนวลมากขึ้นจะใส่สองถุงก็ได้นะครับทีนี้เราใส่ไล่กลิ่นอ่อนไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าปลาเข้าห่างตัวเราอาจจะเพิ่มปริมาณได้ทีหลังนะครับ ก็สูตรสองรสดีปลาเก็ตไว้ใจได้เสมอนะครับ ใส่ไปเลยครับหนึ่งถุง
ขอนั่งตรงน้ำพริกตรงไหนมันจะเอื้อมถึงนะลูก
อ่ะในส่วนของเขื่อนศรีที่นี่นะครับ ก็จะมีพวกปลาหนังอย่างปลาสวายด้วยนะครับ เพราะงั้น ถ้าเป็นงานปลาสวายนะครับ ขนมปังนี่เบอร์หนึ่งเลยนะเพราะงั้นเราก็จะเติมปังมะขวิดลงไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวเรียกปลาสวายนะครับ แล้วก็ปลาเกล็ดก็กินนะตัวนี้นะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งถุง นะครับ
อ่าพี่ต้นเข้า
จากนั้นนะครับก็คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไล่น้ำเอานะครับ วิธีผสมง่ายๆแค่นี้เองนะครับ งานเขื่อนใช้งานง่ายมากบอกเลย กินแน่นอนรับประกัน
โอ้ยนะต้นกำลัง
มา ต้นมาแล้วก็ผมหัวน้ำเช้า
ต้นต้นน้ำแรก
โอ้โหพึ่ง
ต้นน้ำแรกครับ
ต้นน้ำแรก
อันนี้เหยื่ออะไรนะ
ลาก
ยังไม่ทันเปิดกล้องเลย
เหยื่อเหยื่ออะไรนะ
สุดสองแล้วดีนี่
แกะ
โม
ครับ ระดับผมแล้ว
ดูดู
ไม่ใช่
ไปคัน
นะนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
แกบอกให้ถีบหน้า
เออถีบยัง
เดี๋ยวจะถีบเพราะว่ามันไม่ใช่ปลานิล <laughs> ลักษณะนี้ถ้าปลานิล
อย่างนี้นะคาดว่าปลาอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปพูดก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ได้ปลานิลให้ถีบหน้าเลย
อ่าถูกต้อง
เออ ก็นี่ไงจะถีบอยู่
จะถีบเลยไหม
เอาขึ้นมาก่อน
อันนี้ไม่ใช่มัน
กิน
เอามาดูหน้า
น่าจะใช่
โอ้โหพึ่ง
ก่อนเอามาดูหน้าก่อน
กินอย่างนี้ไม่น่าใช่แล้วอ่ะ
ตาแดงๆอยู่เลยอ่ะ
เออเพิ่งตื่น
มาเดี๋ยวดูปลาต้นฮะผลงานไม่ใช่ปลานี้แน่นอนฮะ ผมว่าสวายอย่างเงี้ยเอาไหม
อุ้ยเหี้ยลองติด
สวาย
สบายสบาย
สวายแน่นอนนะถ้าลากอย่างนี้นะ
ลงติดหาเอ้ย
อืมอืม
โอ้โห
ไอ้แล้วมันมันมัน
เดี๋ยวไม่เป็นไรนะปล่อยเรื่อยๆปล่อยยาวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะกดตรงไหน
เดี๋ยวติดต่อเนี่ยเดี๋ยว
จะได้รู้ไง
ยาวเลยยาวเลย
นี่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 โอ
โอ้โห้
ยอันนี้ลุ้นกันครับสวายตัวแรกของทริปนี้ครับ
ดู action คัน ครับผมผมขอให้เป็นสวายแล้วกันนะเพราะว่าพี่เจียวเกียวห่อหมกมาแล้ว
เข้าต่ออีกแล้ว
ไม่แน่ไม่แน่อาจจะเป็นปลากา
ปากกาได้ด้วยโอ้โหเขาเรียกว่าพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
เอ อ ปลากาใหญ่ตัวหกโลปลากามันก็ดึงแรงเหมือนปลาสวายแหละ
ดึงเหมือนกันผมว่า เราลองมา
โอ้โหเข้าต่อ
ลองมา
โอ้ยจะได้
เป็นไงนะต้น
หนังม้วนเดิมเลยคราวที่แล้วจำได้ไหมลากแว้แล้วที่แรกที่หมายแรกแล้วก็หลุด
ยังไงนะ อ่า อ่า
ขาดติดต่อจำได้ไหม
กลับมาวนมาที่เดิม
วนซ้ำลูกโอ้โหเดจาวูที่เห็นเลยหมายหมายแรกเลยเหมือนเดิมเลยเด้เลยอ่ะ
โอ้โห แล้วจากการเย่อสู้กันสักพักใหญ่ไหมนะ
ใหญ่นะ
ใหญ่นะ
ถ้าเป็นสวายต้องมีห้าโลอ่ะ
โอ้โหแม่งเอ้ย
เพราะว่ามันวิ่งสู้แบบ
ไอ้ปลา
อ่ะมาแล้วครับผมพอดีโทรเรียกไต่ให้มาดูหน่อยเพราะว่าปลายังอยู่แต่ ให้ไต่ไปดูตรงทุ่นหน่อยครับว่า พอออกได้ไหมว่าเสียดายจริงๆครับตัวใหญ่ฮะ ตกลงสรุปว่าหลุดใช่ไหมนะต้น
เออหลุดไปแล้ว
โอ้โห
คันนี้บอกแล้วกินคันนี้
นักต้นเอาอีกแล้วนักต้นเอาอีกแล้วนี่นะ
อย่ากินคันนี้บอกแล้ว
อันนี้ปลาอะไรนะ
สวายแน่นอน
สวายแน่นอน
ดูบอกแล้วอย่ากินคันนี้
โอ้โห นักต้นมาอีกแล้วครับผมกินนี้ตัวแรกหลุดไปนี่ตัวที่สองหวังว่าจะไม่หลุด นี่นักรอเกมกระชังแล้วให้มีเกมสวิงแล้วนี่ดูคันดูคันเบ็ดฮะโอ้โห
ใครเอาหน่อไม้ดองหลบไปที่
เออ เดี๋ยวกูดอกไม้ดองกันนะ
หัวหน่อไม้ดอง
ใบใบยงใบยอเก็บด้วย
โอ้โห นักต้นอันนี้เกี่ยวอะไรฮะ
ไปยงไปยอเก็บด้วย
นักต้นเกี่ยวอะไรเนี่ย
แต่ก็เม็ดโฟมครับ
ก้อนเม็ดโฟมเหรอ
สุดสาวรสดีครับผม
โอ้โหนี่หมานขนาดนี้ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะฮะแต่ต้องลองกันเองฮะการสุดสอรสดีของนักต้น Let's Go Fishing Thailand นะโอ้โหดูหลุดโอ้
เฮ้ยหลุดอีกแล้วโอ้ ย
ยอะไรนี่นะอะไรนี่นะ ผมไม่อยากจะพูดกันนะอะไรเนี่ย อันนี้ขาเลยกำลังจะกำลังจะกำลังจะตักปลายังไงนี่นะ
นาต้น นาต้นตัวที่สองแล้วครับ
เออตัวที่สองแล้ว
นาต้นทำกับผมอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวไม้ดองหลบไปยัง ยังไงขอขอสัมภาษณ์ความความในใจเลยนะ
บอกแล้วให้เอาหน่อไม้ดองหลบ
ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ
มันหลุดหรือมันขาดนะ
ตัวตัวแรกตัวแรกเลี้ยงเพราะสายเล็ก
อ่า อ่า
อ่าก็มันก็เข้าต่อพอตัวที่สองมาเราต้องงัดสู้ไง
ครับผม ใช่นะ
พองัดสู้ที่งัดมากเกินน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูตะกร้อก่อนเป็นไง
มันมันหลุดหรือมันขาดครับ
อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะว่าขาด
ไม่รู้ว่าหลุดหรือขาดแต่น่าจะงัดเกินไปเพราะว่าปิดเบรกหมดเลยครับเมื่อกี้
อ่า อ่า
เอาขึ้นมาพิสูจน์หลักฐานครับว่ามันหลุดหรือมันขาดผมว่าขาดนะลักษณะเนี้ย
โอ้โห ไหมปลามีนะปลากินนะแต่อยู่ที่เราว่าเราขาด น่าจะน่าจะตัวเบ็ดนะหลุดนะ
โว้ยนักต้นเอ้ยไม่น่าทำเลย
น่าหลุดนะ
ถือค้างอยู่กู
เป็นไงนะหลุดไหม
ง้าง
ง้างใช่ไหม
ง้างครับเบ็ดมันเล็กตัวเบ็ดมันเล็ก
ตัวเบ็ดง้างนี่นี่นี่เดี๋ยวดูเนี่ย
เห็นไหมเบ็ดเล็ก
อ่าเรามาพิสูจน์หลักฐานกัน
อ่ะเบ็ดง้าง
เบ็ดง้างครับเนี่ยงัด
ว่ามันง้างครับ
โอ้โห
งัดงัดเกินไปไงกลัวเข้าต่อ
นั่นเนี่ย นั่นนี่นะไม่เป็นไรนะถ้ามีตัวเดี๋ยวต้องได้ตัว สู้กันใหม่จีบัน <laughs> โอเคก็ผมนี่ผมเดี๋ยวติดตามผลงานนัดต้นกันต่อแล้วกันนะผมว่านัดต้นต้องต้องทำได้
ตกลงงัดง้างใช่ไหม
เอองัดง้าง
ง้างครับง้าง
งัดง้างโอเค
โอ้ยมีย้อนแสงด้วยโอ้โหใหญ่
เอาตัวที่สามนะครับหวังว่าจะไม่พลาดนะ กินลากแวะเลยดิมานี่แล้วนี่ไง
หวังว่าหวังว่า
เฮ้ยสงสัยปลานิลว่ะ
อุ้ย
เฮ้ยปลานิลปลานิลไม่ใช่
ปลานิลหนึ่งโลปลานิลหนึ่งโล
ปลานิลปลานิล
ปลานิลใหญ่ครับ โอ้สงสัยจะเสร็จนะต้นว่ะ ปลานิลใหญ่มาแล้วออส ต้องชั่ง ตาชั่งมีไหมเนี่ย
มันแดงน่ากลัวใช่ไหมนะ
ดูแต่ละ
นิลใหญ่นิลใหญ่นู่นนู่นใหญ่ใหญ่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ดู
ต้นแน่มึง
ไม่ใช่นิลแล้วอ่ะ
นิน
นินเนาะ
ปลานิล ปลานิลจริง โอ้ยพ่อไม่ไหวกระทะ
โอ้
เล็กไป
กระทะไม่พอแล้วเนี่ย
กระทะวัดเถอะถ้าขนาดเนี้ย
กูยอมแพ้ก่อนละ
อะไรอะไรนะ ลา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 
กูกูยอมแพ้ละปลานิลขนาดเนี้ย
โอเคนะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราผิดหวังมาสองครั้งติดๆนะ
เออตายแล้ว ปล่อย
ครั้งที่สามแล้วก็สำเร็จแล้วกับปลานิล ไซส์ประมาณสองบวกใหญ่มากใหญ่มากดูเป็นไง อยากรู้ว่าใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวผมเทียบให้ดูนี่นี่นะ ถุงเหยื่อเล็กไปเลยอะดูดิ น่าน่าดูด้วยนะเหยื่ออะไรดูด้วยนี่สูตรสองรสดี ไว้ใจได้เสมอ ลากสามแป๊ดแล้วอันนี้คือเหยื่อดีจริงนะแต่คนอ่อนเองทำปลาหลุด
ตายตายตาย
<laughs> อะไรตาย
ปลาจะตาย
ปลาตายแล้ว
เอาละ มันเดี๋ยวที่ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยว
อายังไม่ได้ก็สูตรสองรสดีมันเยี่ยมอยู่แล้วโธ่เอ้ย
โม เออเดี๋ยวโม้ก่อนขอโม้ก่อนนะครับผมอะไรแป๊บๆดิ
นานมากินอีกตัว
ตกใจหมดข้างหลังนะครับก็อ่ะโอเคนะครับสำหรับผลงานที่ถือว่าใช้ได้นะครับในตัวแรกกับหมายแรกด้วยแล้วเพิ่งยังเช้าอยู่นะครับเดี๋ยวตามชมผลงานต่อว่าปลารวมเราจะเป็นยังไงโอเคครับผม อ่ะครับเพื่อนๆก็หลังจากที่เฝ้ารอมาทั้งวันนะครับก็ ไม่มีผลงานโดดเด่นขึ้นมาอีกเลยนะครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรจะกินแล้วตัวนี้แหละจะช่วยให้เราเอาชีวิตรอดได้ในวันนี้ ปลาดินไซส์สามผลงานจากเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวมาดูกันทำเมนูอะไรกินอย่าว่าใหญ่มากเนี่ยบอกเลยเลี้ยงคนได้ทั้งแพอย่าว่าทั้งแพเลยเลี้ยงได้ทั้งเขื่อนผมพูดเลย
พี่พี่
โอ้
โลโลสอง
อะไรโลสอง
เออสอง
โลสอง
เพราะว่า
สองสองที
สองที่อะไรของเขาเนี้ย
มึงมุก
โลสองสองทีก็เป็นสองโลสี่ไง
มา มามุกไหนเนี่ยโอ้ตายตายตายมุกคนแก่
แม่
มุกผักวัดเป้า
โอ้โหอ่ะลบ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 ้
โอ
ติดต่ออีกแล้ว
ไอ้อะติดต่อซะแล้ว
นั่นไงไม่น่าไปจับของเขาเลยอะ
ไม่หมานี่
ไม่น่าไปจับของเขาเลย
ลุงรองนะเฉียนลุงรอง
อ่ะกูก็อยากวัดมั่งอ่ะ
เออ ไปวัดรอตอนเช้าแล้ว
เฮียกูรอตั้งแต่เช้าเลยยัง
ลอง
เตรียม
ไม่กินกับกู
ดังนั้นเตรียมตัวมันเริ่มกินน่าจะเริ่มกิน
เริ่มกินแล้วเออตามไต่ก็บอกมา
ใช้ลูกชายหมดเลยมันยังไม่
ยังอยู่ด้วยเนี่ยยังอยู่ด้วยนะ
ยังอยู่แหละพี่มันผมวัดตึกเดียวแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เดี๋ยวสนุกมันยังไม่ได้ไป
ปลาใหญ่ไหม
ใหญ่พี่
เกิดแรงอยู่
รู้สึกจะเป็นปลานิลอีกอ่ะ
เหรอ
เราจะได้ลาบปลานิลอีกแล้ว
ไซส์ไซส์สามอ่ะ
อืมอืมอืม
ถ่ายอยู่ไหม
ถ่ายอยู่
ไม่รู้ทายอยู่อะ
อยู่ที่ อยู่ที่อยู่ที่
ก็ไม่ได้คนเดียว
อยู่อยู่อยู่
เขาก็เลือกคันถูกเนาะ
แม่ง
อยู่ที่ว่าอย่างเงี้ยออส
ไม่เสีย
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
ว้าว ไอ้ปักไอ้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 
หมอกลับ
มาแล้วเว้ย
เฮ้ยหมอมาเตอร์เว้ย
มาแล้วครับ
มาแล้วเว้ย
น้าต้นครับโอ้โหตอนแรก
มาแล้วเว้ย
ตอนแรกบอกว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันโดนอะไรงับน่ะ
ติดต่อแล้ว
เป็นปลาหนึ่งชนิดที่เราได้ที่นี่นะครับหลังจากที่เราเฝ้ามาทั้งวันแล้วมีกินช่วงเช้าแล้วก็หายไปเลยเนาะ
ฮะ
แล้วก็หลุดไปตั้งหลายตัวตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะหลุดด้วยทีแรกเข้าไปพันนู่นพันนี่ก็เลยปล่อยทิ้งไว้
ใช่ฮะ
โอ้พี่เจี๊ยบมันแบบ
นะครับสรุปว่า เอาออกมาจนได้แล้วแถมยังโดนชะโดไล่กัดไปอีก
มันบอกไม่ถูกเลยอ่ะ
โอ้โหนี่นี่
แผลเวอะไปเลยดู
ไม่ไม่
โอ้โห
ถ้าจะโดนไม่ไล่กัดมันคงไม่ออกอ่ะ
เออสงสัยสงสัยอ่ะสำหรับปลานิลเรานะเมนูแรกมาแล้วครับเป็นห่อหมกใบยอ
เออ อ่า
ในกระทะ
อร่อย
ไข่กระทะ
อ่าโอ้โหได้เลยนะ
เขาเรียกดัดแปลงเขาเรียกดัดแปลง
เออ
น้องชิมแล้วเป็นไง
โอ้โหผมบอกว่าเนื้อปลานี่เนี่ยมันสดอยู่แล้วล่ะมันได้กลิ่นความมัน
อืม
แล้วก็เครื่องเทศสมุนไพรใบมะกรูด เข้ากันสุด
สุดยอดเลย อะไร
ๆเอ้ยอะไรเนี่ย
ตัวอะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ หอมอร่อยคือว่าถ้ามันเพื่อนไม่มาอย่างเงี้ยมันไม่ได้สดขนาดนี้
ใช่ครับผม
แล้วปลานิลเขื่อนเนี่ยผมบอกว่า ของมันไม่มีขี้โคลน
อืมใช่กินอาหารดีปลาธรรมชาตินะ
ครับผมไม่มีกลิ่นคาวขี้โคลนนั่นเลย
อ่าบรรยากาศดีอาหารอร่อยโอ้ยฟินแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับปลากินไม่กินเดี๋ยวว่ากัน
อ่า
พี่เห็นก่อนนะเว้ย
แล้วพี่ไม่ขวาล่ะ
แม่งโดดขวางหน้ากูอ่ะ
เอาก็ล่ะเอาอ่ะ
เนี่ย มึงโดดขวางหน้ากูอ่ะ
ถ้าไม่เอาก็ไปเอาสวิงมา
ไม่รู้แหละ
แต่ตะวินมาดิโอ้โหมาแล้วฮะโอ้ยเหี้ยมาแล้วโอ้โห
อะไรวะ
เฮียทั้งทั้งเฮียทั้งมาเลย
พี่ต้นมาแล้วครับผมกับหัวน้ำน้ำน้ำเย็น
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ซ้าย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 
ปลาทรายปลาทรายครับปลาทรายตอมไปเลยตอมไปเลยโอ้โหดูมาลุ้นกันเลย
เฮ้ย เฮ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วมันน่าจะปรากฏครับ
มาลุ้นกันนะว่าปลาอะไรเฮ้ยปลาอะไรปลาอะไร
อุ้ยนิ้นใหญ่วันนี้ใหญ่
นินใหญ่แล้วครับ
ดูดูดู ปลานิลปลานิลไอ้เหี้ยปลานิล
นินยักษ์นินยักษ์ครับนินยักษ์ทุกคนนินยักษ์
ปลานิลยักษ์ฮะ ทำไมผมแปลกใจทำไมกินน้ำต้นคนเดียวเนี่ยโอ้โห
มีตั้งหลายคัน
คนอื่นไม่ได้สนุกสนานกันเลยนะโอ้โหดูดิ
ว่า
เหยื่อเหยื่อ
ว่าพันสองยกให้เขา
เหยื่ออะไรนะเหยื่อรสดี โอ้โห
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะเตรียมตัว
ปลานิลยักษ์ตอมไปเลยสูงไปเลยแล้วตอมไปโอ้โห มันเลอะ ไปหน้าต้นเลยนะโอ้โห
โอเคนะเพื่อนไม้ตัวแล้วปลานิลไซส์จัมโบ้
โอ้โห
โบ้เลยนี่ดู
ดูดิโอ้โห
เกือบสามไซส์นี้สุดๆไปเลยนะครับมาในรอบเย็นนะก็
ห้าขีดห้าขีด
เป็นอะไรที่อ่ะฮะห้าขีดใช่ไหม
หากิน หากินคุยอย่างนี้เหรอ
นะครับก็เป็นอะไรที่แบบ ปลาเขื่อนอะไซส์เนี้ยหายากนะต้องมาที่เขื่อนเดียวเพราะว่าปลาธรรมชาตินี่ถ้าจะหายากแล้วรุ่นนี้นะครับแล้วก็ ตกง่ายด้วยนะถึงเวลาปุ๊บกินเลยสายบอกแล้วเดี๋ยวกินช่วงเย็นนะครับแต่ว่าเหยื่อที่ใช้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
อะไรนะ
สูตรสองรสดี
ว้าต้องซื้อต้องซื้อต้องซื้อ
ไว้ใจได้เสมอหน้าถุงก็บอกอยู่แล้วใช้ตกยี่สกปลานิลตรงไหนมีปลานิลปลายี่สกกินยับ
กินโอ้โห
ปลาเกล็ดอื่นก็กินโอเคครับเพื่อนๆนะปลานิลยังถ่ายรูปไม่จบเลยนะ
อ่า
มาอีกแล้วกินลากแวะเลยเราก็นึกว่าไม่อยู่
โอ้โหปลาอะไรน้าต้นครับน้าต้น
เป็นปลาหมอตะกับไซส์สวย
โอ้โห
ไซส์นี้ต้องเขื่อนเท่านั้นบอกเลย
น้าเบื่อไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่คนเดียวเนี่ย ผมเบื่อกับน้าจริงๆนะเนี่ย
เพื่อนเริ่มไม่ชอบแล้ว
เออ
ดูดิตะกร้อเม็ดโฟมสุดสองเราดีนี่ปลานิลของกันยังไม่เก็บเลยของใหม่มาอีกแล้วดู
ดูดิ
ของผม
เอาเหรอ
แล้วคุณกระโดดขวางหน้าผม
เออ
เอาเลยครับอ๋อขอโทษครับขอโทษนะครับก็ภาคกลางคืนนะตอนนี้เราก็ตีเป็นตะกร้อปั้นลำนะแต่ว่าเหน็บไส้เดือน
อ่า
ใช่ครับ
ผลงานที่ได้ตอนนี้นะครับไม้แรกเลยนะ
หมายแรกตี
เป็นปลากดเหลือง
ไม่ไม่ถึงนาทีมั้งครับ
ตีไปกินเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอด
ไงยังไงเนี่ย
เมื่อกี้บอกผมกระเจียวแมว
เอออันนี้อะไรอะ
เนี่ยจิ๋มมด
อะไรอะ จีมดเหรอ
จิ๋มมด
<laughs>
โอ้ยบับกันสุดๆบับกันสุดๆอันนี้ปลาอะไรปลา
โอ้โห โอ้โห หมอกลับหมอกลับ
บอกกันจะกลับโอ
หมอหมอ้กลับไม่รักษาแล้ว
โอ้ยังไงนะต้น
อันนี้แค่ซ้อมมือ ยังไม่เอาจริง
อ๋อเขาเรียกออเดิร์ฟน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ปัดเขาเรียกสร้างกระแสก่อนลองลองลองดูว่าลูกค้าตอบรับเป็นยังไงบ้าง
อ่า
ลูกค้าตอบรับแบบนี้เดี๋ยวจัดให้ใหม่ไม่ต้องกลัว
จัดไม่ไหวอ่า
หลังจากที่เมื่อคืนเรา นาออสเขาลงมุ้งไว้นะ
อ่า
อ่าเขากางมุ้งนอนนะเมื่อคืนได้กุ้งไหม
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเลย
โอ้เยอะอยู่นี่ว่า
เต็มเลย
เยอะอยู่เยอะอยู่เดี๋ยว เอาไปทำเหยื่อหน่อยนะ
อ่ามีทำเหยื่อด้วยเหยื่อคนแล้วก็เหยื่อปลาด้วยฮะสองอย่าง
ทำเหยื่อเดี๋ยว เนี่ยนะครับลงไว้กี่อันเนี่ยสามหลัง
สามอันนะมีอันนู้นอีกอันหนึ่ง
อ๋อก็
ได้ได้กุ้งแพเลย
ถือว่าโอเคนะได้กุ้งฝอยอยู่ที่นี่นะครับเอามาดักกุ้งฝอยได้
เต็มเลย
กับบรรยากาศตอนเช้าๆวันที่สองนะครับ
นี่นะต้นนี้
การสุดท้ายอะไรไปลงเหยื่อครับผม
โดนทุ่นดูทรง
อ้าวซ้ายครับผมซ้ายเลยครับ
ไปไปเลยครับไปไปเลยครับ
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
โยนเบี้ยวโยนเบี้ยวไปท้ายเลยครับ
ซ้ายไปครับซ้ายไปครับ
ไม้ยกนั่น
พยายามวางเบ็ดให้ตรงหน้าตัวเองนะครับผม
อ่า
เดี๋ยวบอกได้ผลเมียโทรไป
ซ้ายเลยครับเอ้ยขวาเลยครับ ขวาเลยครับ
ขวาครับขวาเลยครับขวาเลยครับ
ขวาเลยครับขวาเลยครับขวาเลยครับ
ขวาเลยครับโยนเบ็ดไม่ตรงขวาขวาไปเลยครับ
ขวาเลยครับ
มื้อเช้าของวันที่สองนะครับกับข้าวเนี่ยมันมีแม่ครัวมาก็ดีอย่างนี้แหละนะแม่ครัวทำกับข้าวกิน น่ากินมากๆดูนี่
ไม่ไม่ใช่คนเสื้อขาวนะครับ
ชูชีปลาเขื่อนนะครับผมนี่ นะฮะ
เฮ้ยขาวทั้งคู่ว่ะ
สุดยอดเลยนี่เนื้อปลานิลทอดนะครับ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนตัวอ้วนก่อนนะ
อ๋อ นี่ก็ห่อหมกด้วยทำ
วงกลมตรงนี้นะ
ทำห่อหมกกลางเขื่อนมันแพ้ได้คิดดูสภาพแล้วกันเนี่ย
ลืมไป
ก็กลมทั้งคู่แหละ
เจ๋งขนาดไหน
อะไรอ่ะ
ก็เจ๋งเลยอะนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวทานข้าวกันดีกว่า
มาแล้วฮะโอ้โห
เดี๋ยวดิ
นั่งอมสากกระเบืออะไรอยู่ไม่รู้เบ็ดจะพุ่งลงน้ำแล้ว
อ่ะโอ้โหครับผม
โอ้ย ตัวแรกโคตรตื่นเต้นเลยเพื่อนๆไอ้ยี่นึกว่าแห้วแล้วแม่งดึงเด็กเกือบตกน้ำ
ดึงคันจะลอยอยู่แล้วโอ้โหแต่นั่งยิ้มอะไรก็ไม่รู้
เออ เด็ก นั่งเพ้อไปเรื่อยเลยใหญ่
เออ
นั่ง
ไอ้ที่ใหญ่
เราก็อุตส่าห์บอก
นั่งเพ้อ
ยอมรับว่าใหญ่
กินแล้วกินแล้วกินแล้วเฉยอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย
เอาเอาโดนโดนคัน
ปานินปานินโดนป่ะโดนคันไหน
ปนินปนิน
โดนคันนี้
ไล่ไล่ไล่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไล่ไปก็เอาเอาปลาขึ้นก่อนปลาตักก่อนปลาตักปลานินใหญ่ปลานินใหญ่เร็วสวิงสวิง
โอ้ ปนินใหญ่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเอก
สวิงเร็ว อย่ายกคันขึ้นอย่ายกคันขึ้นปล่อยปลาลงในน้ำอย่าอย่ายกอย่ายกอย่าให้ลอยอย่าให้ลอยพ้นน้ำอ่าให้มันวิ่งอยู่งั้นนะอ่าอยู่นั่นแหละวนไปไปห่างๆเชือกยื่นคันไปข้างหน้าเยอะยื่นไปข้างหน้าเยอะ
อ่า อ่า เออ
เร็วๆอะตอม
สวิงเร็วๆ แล้วลองมาช่วยหน่อยเถอะแล้วเรา เอาสวิงใหญ่ข้างบนน่ะข้างบนน่ะอะตอมไม่ต้องลูกน้อง
ไม่ตาลง ไม่อยากรู้ทัน
ไว้กันเอาไว้กันก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตักปลาเข้ามาก่อน อ่ะจูงปลาเข้ามาครับจูงปลาเข้ามา
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคสวนเดี๋ยวยัง
เรียบร้อยจบเกมโอ้โห ทำได้เว้ยไอ้ลองลองมาเลยผมลองนะลองโอ้โหมี
เอาเป็นเพื่อนกันเลยทันทีอ่ะลอง
มีฝีมือป่ะนะโอ้ใหญ่นะต้นเลยทำแล้วเนี่ย
ลอง
เฮ้ยเล็กกว่า
ว่านะ สวายเลยนะ
มาดินมาดิน
ไหนบอกสวายเลย
นี่ก็ไม่รู้ว่าผมบอกไปงั้น
เออปลานิลใหญ่แล้ว
โอ้โหหมอตะเก่าหมอบัตเตอร์
โรบัตเตอร์
เออหมอบัตเตอร์หมอตะแก
โอ้โห เดาไปเรื่อยฮะ ตอนแรกก็ปลาสวายปอใกล้ๆบอกปลานิล
โอนนะเต็มบอกพี่นะ
ปลาก็ปลาหมอบัตเตอร์
ยกอ่ะ
อ้าวตกลงให้ช้อนให้ยกเนี่ย
ยกก็ได้
ร้อนก็ร้อน
กูร้อนตีน
ได้แล้วอันนี้คันต้นนะนะนะลองเยอะ
อ่ะแป๊บๆถึงเวลาเข้าเที่ยงอยู่แล้วนะครับผมนี่เวลาเดินไวมากนี่มาทีมงานนะออสนี่สุดๆไปเลย
เรื่องมันไม่อดไม่อด
เออครับแม่ครัวนะครับพี่เจ๊ยบกับน้าฝนนะครับก็ช่วยกัน
ช่วยกัน
รังสรรค์เมนูเด็ดๆมาให้พวกเราได้ทานกันดูนี่กับข้าวอยู่เขื่อนเนี่ยกินยังไง หลากหลายขนาดนี้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ดีดีกว่าอยู่บ้านอีก
ดีกว่าอยู่บ้านอีกใช่
บ้านยังกินพวกกะเพราอะไรก็
มันกินมันกินมาม่าอยู่บ้านน่ะ มาเขื่อนนี่กินดีขนาดนี้เลยดูเนี่ยเป็นไงส้มตำ มียำหมูยอเลยเป็นไงครับแคบหมูเผาเนื้อ
เต็มหมดเลย
โอ้โหเมนูต้มยำต้มยำสุดยอดไปเลย
เฮ้ยปลานิลใหญ่เว้ย
เฮ้ยใหญ่ดีว่ะใหญ่ใหญ่นี่
เฮ้ยใหญ่
สวิงไหน
อ๋อกระสิงตัก ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขึ้นมาบอกว่าเหมือนกับชิวๆเลยนะ
เออก็กูบอกว่ามันน่าจะใหญ่ดึกดึกมา พอลองไปปลาใหญ่แล้ว อ๋อปลาตอม
อุ้ยเลือดปลา
ยังไม่ได้มีกระสุนไม่ได้เตะตอนเนี้ย
โอ้โห
ลอง
ตัวเบลอเลย
โอ้
หมอบัตเตอร์ตัวไซส์สองจุดสองโลอะ อ่า
เฮ้ยเฮ้ยปลาปลาปลา
ปลากินอีกโอ้โห
ยังยังยัง
มันยังไม่มาเนี่ยติดแล้ว
ติดแล้วมั้งน่ะ
โอ้โหลุยแล้วลุยอีกแล้วครับ
โอ้ลุ้นแล้วมันจะติดอย่างนี้นะ
ลุยอีกแล้ว
เราอ่ะ
มาไหมนะ ลุยอีกแล้วครับ
ยังไม่เป็นปลายังอยู่ เฮ้ย
มาล่มมาล่มมา
เอาล่มล่มเรามีไหม
อะไรมีนะ เฮ้ยอยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่
เขาบอกว่ายังอยู่ไง เชื่อกัน
ยังอยู่ แต่ว่ามันจะหลุดตอเมื่อไหร่เท่านั้นเองฮะ
มาแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้วเมื่อกี้ปลามันลาก
เฮ้ยขาด
อืมมันนะ
ตอนนี้เข้าเข้าเข้าไม้เข้าหญ้าไปแล้วครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะนะครับก็มาเขื่อนทุกครั้งมีความสุขทุกครั้งนะครับแล้วก็ผลงานที่ได้ในเที่ยวนี้อาจจะน้อยไปนิดนึง อันเนื่องมาจากว่าส่วนใหญ่จะหลุดขาดกันซะเยอะเพราะว่า
อ่า
น้ำในเขื่อนมันขึ้นเยอะปีนี้น้ำเยอะจริงๆนะครับแล้วทำให้อุปสรรคใต้น้ำมันก็ลงไปอยู่เต็มไปหมดอ่ะหมายเราก็เต็มไปด้วยอุปสรรคเพราะฉะนั้นการเอาตัวขึ้น มันจะยากนะครับมันต้องใช้ จังหวะและโอกาสโชคดีด้วยเราต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่านะครับส่วนผลงานที่ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เนี่ยครับเนี่ยสุดๆเลยเนี่ยปลาหมอบัตเตอร์นะครับมีปลาหมอตะกับนะครับมีปลานิลไซส์ใหญ่ๆนะครับเราทำกินไปตัวนึงอ่ะทำกินสองมื้อนะครับบอกเลยนะเราทำกินที่นี่ตัวเดียวสองมื้อได้เลยนะครับแล้วก็ปลากดคังนี่สุดยอดเลยนะครับนะอันนี้อันนี้คือสั่งไตมานะ
นี่นี่
อ่า
นะครับเพราะว่าที่นี่เขามีบริการนะถ้าเกิดเพื่อนอยากได้นะเกิดว่ามาลงแพแล้ว
อ่า
อยากกินปลาสดๆจากเขื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะมีชาวบ้านชาวช่องที่เขาหาปลาอยู่แล้วก็สั่งเขา
อ่า
อันนี้
ได้แล้วก็เอามาทำกินที่แพได้แต่อันนี้คือเราสั่งกลับบ้านไปเพราะว่าไปฝากทางบ้านกัน
โลเท่าไหร่นะเนี่ยเนี่ย
นั่นเองประมาณนี้โลกี่บาทอ่ะเนี้ย
โลละห้าสิบปรากฏ
ฮะ
ร้อยห้าสิบ
คางร้อยห้าสิบตัวนี่นี่ปรากฏเหลืองโลร้อยยี่สิบ
กดครั้งโลร้อยห้าสิบเอง
ร้อยยี่สิบเอง
เองแต่
เออนี่กด
ช่วงนี้เป็นปลาธรรมชาติด้วยปลาเข้ารอบ
ไม่ใช่เราก็ได้นะปรากฏไม่ใช่ไม่ได้นะ
เอาปลาเข้ารอบนี่นี่ไม่ใช่ปลาตกรอบใช่ไหม
ไม่ไม่ตกรอบเข้ารอบเข้ารอบเออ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 
ชนะชนะเลิศใช่ไหมเข้ารอบนะ
เอา
นี่ครับฝาก
เหยื่อรสดีเหยื่อรสดีสูตรสองปลาหมึก
ถุงเหยื่อถุงเหยื่อ
เหมือนเดิมเหยื่อ
เนี่ย
เหมือนเดิมครับ
นะครับเหมือนเดิมสูตรสองรสดีบวกปังมะขวิดสูตรสองรสดีเน้นปลาเกตนะครับปังมะขวิดเน้นปลาสวายวันนี้ปลาสวายกิน
ไม่ ไม่
ปังมะขวิดเลยบอกเลยเพราะว่าใส่สองตัวผสมกันช่วยกันนะครับแล้วก็
อ่า สองสองวันนี้สี่ตัวไม่ได้ตัว แต่แต่กิน
คือเหยื่อรับประกันกินแน่นอนปลากินแน่นอนครับเพียงแต่ว่าเอาตัวได้ไม่ได้อันนั้นมาเรื่องของทักษะฝีมือหรืออุปกรณ์ของเพื่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าฝากไว้เหยื่อสูตรสองรสดีกินแน่นอนเพราะมากี่ทีไม่เคยพลาดผมพูดเลยถามทีมงานดูได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่เคยพลาดนะ
ไม่พลาดไม่พลาด
ได้ผลงานดีตลอดนะครับผมประมาณนี้อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ยังไงฝากช่องหน่อยไหม
ครับผมไงก็ทีมงานสามคนมาเหมือนเดิมฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับช่อง
ฝากเลยครับ
Let's Go Fishing Thailand ด้วยกันนะครับตกปลาสบายสบายวันหยุดครับผม
อ่า
ตอนนี้เหลือประมาณนี้ฮะมีเอกจุบจิบเล่มบึง พี่จำลองข้าวหลาม ผมออสปลาเยิมครับฝากตัวด้วยครับผม
อืม
เหลือเท่านี้ไม่มีใคร
ครับผม
ครับ
ครบ
ท่านนี้ไม่มีครบแล้ว
แต่ไม่มีใครครบแล้วครับ
อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าจะไปตกปลาที่ไหนยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาได้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่านะครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์นะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งสองช่องด้วยนะครับสามสองหนึ่งขวาสามสองหนึ่ง
กดไลค์กดแชร์ ครับผมครับ สองฟ้า
เอ๊ะเอาอย่างนั้นนะ
ปิ้ง
มือไม่ว่าง
นี่นี่ทั้งทั้งหงายลงน้ำให้หน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาแดก เฮ้ยเฮ้ยปืนเลย
ไม่ใช่หรอก อ่ะ
<laughs> หมอตะกาบตัวท้ายของทริปสุดยอด
ได้มาอีกตัว
ไอ้เด็กไก่กูกับปลานิลกูยกยกคู่ยกคู่
เอาไม่ใช่สนใจปลาผมเลยเหรอ
อ่ะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
ผมยังยืนยันนะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนโหมดก่อน
กินหมดก่อน เอาไม่ทัน เดี๋ยวอุตส่าห์กินส่งท้าย
โอ้โหตัวสุดท้ายนะท้ายสุด
กินส่งท้าย
ไม่
ก่อนเก็บเบ็ด
โทรโทร
โอ้โหแน่นอน
ก่อนก่อนเก็บเบ็ดก่อนเก็บเบ็ด
ลองเก็บเบ็ดดูนะเป็นไงฮะยังกินอยู่เรื่อยๆอันนี้คือรับแขกนะวันนี้ปลาหมอตะกับรับแขกไซส์
ได้ได้ตรงนี้